จากหน้าไพ่นะนี่ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ครบ12ราศีนะเด่นๆก็มีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะ แล้วก็ไม่มีราศีเด่นๆแล้วนะเด่นวันอาทิตย์เท่านั้นนะแล้วก็ครบ12ราศีนะ Knight of Pentacles นะคนนี้เป็นคนที่ช้ามากเลยนะแต่ว่ามั่นคงนะมีความทรงจำหรือว่ามี อะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณมานานนะรู้จักกันมานานก็ได้นะ Knight Pentacle นะแล้วก็การเงินอยู่ในระดับ ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นเจ้าของกิจการนะ8ไม้นะก็เรียกว่าตอนนี้เหมือนอยากพูดคุยติดต่อกับคุณนะ Hanged Man ก็ยังทบทวนหรือว่าคิดอยู่นะก่อนที่จะทำอะไรนะแต่ว่าบางครั้งก็เหมือนมีกำแพงกั้นตัวเองนะเป็นคน introvert ได้นะ9ไม้นะก็ บางคนยังมีการบล็อกปิดกั้นอยู่นะหรือด้วยความมีอีโก้สูงปี๊ดเลยนะสูงเท่าคอนโดนะ9ไม้นะแต่ว่าเขาคว้าไม้นึงอยู่แสดงว่าเขาก็ยังเหลือคุณไว้ให้คว้านะก็คือ อุปสรรคอะไรที่ผ่านมานะเขาอาจจะ ล้มเหลวหรือว่าผิดหวังอะไรก็ตามแต่ว่า เขาคว้าไม้หนึ่งไว้ยังอยู่ในมือเขานะก็แสดงว่ายังเหลือ ซากไว้อยู่นะเหลือใครไม่ให้เขาคว้าไว้สักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะก็ยังคิดทบทวนอยู่นะอยากติดต่ออยากคุยหรืออะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารด้วยนะ8วัน8สัปดาห์นะ The Sun นะสว่างสดใสออร่ามาเลยนะมีความรู้สึกเหมือน เจอทางสว่างหรือเจออะไรหรือได้ข่าวดีได้เริ่มอะไรใหม่ๆได้นะ The Sun นะหรือเขาประสบความสำเร็จสมหวังใน เรื่องอะไรนะซึ่งทำให้เขาเป็น10ถ้วยเลยนะก็เป็นคุณหรือเปล่านะเพราะมันมาลงท้ายด้วย6ถ้วยนะนี่ก็คือเป็น คนเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องได้นะ Six of Cups ก็คือ นึกถึงคนในอดีตนะมีความคิดถึงนะได้เป็นคุณนะ Queen เหรียญด้วยนะก็ มี10ถ้วยนะนึกถึงช่วงที่เคยมีความสุขอยู่ด้วยกันนะ The Sun แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มองคุณเป็น The Sun เลยนะเป็นต้นแบบนะหรือว่าเป็น inspiration ในการทำอะไรหรือว่าเป็นกำลังใจนะ สำหรับเขานะถ้าเกิดเจออะไรอยู่นะก็พอหันมาแล้วนึกถึงคุณก็จะรู้สึกสบายใจอบอุ่นหรือมีความสุขดีนะ สี่ไม่ใช่สี่ไม้ สี่ไม้ <laughs> สี่ไม้นะนี่ก็เป็น1111นะเป็นไพ่ครอบครัวอีกแล้วนะไพ่ คู่ทวิน นะแล้วก็ จะมีการลงหลักปักฐานนะแล้วก็มีความมั่นคงคู่นี้มีคู่ทวิน นะคะน่าจะนะ ก็อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะเพราะว่าไพ่สำรับนี้เป็นผู้หญิง2คนนะ แล้วก็7ดาบนะมีการแอบปกปิดซ่อนเร้นสับขาหลอกนะเขา หรืออีกแบบหนึ่งนะมีผู้หญิง2คนอยู่ในบ้านเดียวกันหรือเปล่านะเขา ทำได้ยังไงนะเอาผู้หญิง2คนมาอยู่ในบ้านเดียวกันมันไม่ดีกันเหรอเนี่ย7ดาบนะสับขาหลอกนะแล้วก็มี Queen of Wands นะคุณดู Independent นะไม่สนใจนะ Queen เหรียญนี่ก็ว่านิ่งแล้ว มาเป็น Queen Wand อีกมิน่าเขาเลยตีลังกาคิดนะ เหมือนเล่นกายกรรมยิมนาสติกเลยนะ นี่คือคิดหนักมากนะต้องเกร็งสุดฤทธิ์จนโก้งโค้งขนาดนี้เลยนะ ก็คือเป็นทั้ง Queen เหรียญกับ Queen of Wands นะ ผสมกันสองคนเลยนะ ผนึกกำลังสองแบบก็คือทั้งนิ่งทั้งไม่สนเชิด อันนี้ก็ไม่สนเหมือนกันนะ independent จับตัวยากนะหาจับตัวยากนะอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่นิ่งแล้วนะ เพราะว่าว้าวุ่นด้วยนะ รู้สึกมีคู่แข่งเยอะด้วยก็ได้นะห้าไม้คือมีคนมาแย่งคู่แข่งเยอะ หรือว่ามีปัญหาจากคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะมือที่3 4 5อะไรก็ได้แล้วเรียกว่า ตอนนี้คุณน่าจะมีความวุ่นวายใจหรือว่ามีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะในความสัมพันธ์แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันได้นะก็ระวังไว้นะซึ่งสิ่งที่เขาโกหกซ่อนเร้นไว้อาจจะให้ห้าไม้นี้ก็ได้นะมีคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่านะจากการทำงานนะซึ่งทำให้เกิดมีภาพผู้หญิงสองคนนี้นะแต่ปกติสี่ไม้เนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่ดีนะคือมีความผูกพันมั่นคงและแสดงว่าน่าจะยังไม่มีใครสามารถทำลายความสัมพันธ์ของคุณได้นะเพราะว่าสี่ไม้คือพลังงานคู่ twin นะเขาจะเหนียวแน่นมั่นคงมากนะถ้าเป็นสี่ไม้ขึ้นมานะก็ลองนึกดูนะสี่ไม้มันค้ำกันทุกด้านนะสี่มุมมันไม่มีทางล้มง่ายๆนะก็เรื่องของสถานการณ์ที่เขารู้สึกคิดถึงหรือคำนึงถึงคนเก่าๆนะแล้วก็คิดแล้วก็มีความสุขนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration เวลาเขาจะทำอะไรเขาอาจจะมีคุณเป็นต้นแบบหรือเปล่านะ The Sun เลยนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะว้าวุ่นหรือว่าตอนนี้มีปัญหาเข้ามาเพราะเขาแอบไปสับรางไปมีใครเข้ามาหรือเปล่านะ5ไม้เลยนะก็เยอะแยะอยู่นะก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าเข้ามานี่อาจจะต้องสับขาหลอกแบบนี้เลยนะก็มีคนเข้ามาวุ่นวายนะคุณอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้นะก็เลยอยู่นิ่งๆเฉยๆนะเพราะว่า independent ด้วยนะทั้งสองใบนี้เลยนะมีนวานะเพราะว่าถ้าเอาปัญหามาเยอะคนเยอะเรื่องนี้คุณก็อาจจะไม่ยุ่งด้วยนะเพราะไม่อยากรบราฆ่าฟันแล้วก็ไม่ได้ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายหรือมายื้อแย่งนะมือที่3 4 5ได้นะก็สุดท้ายแล้วยังไงก็ยังเป็น The Sun สำหรับเขานะยังยืนหนึ่งนิ่งอยู่นะอันนี้เขาจะตีกันจะแย่งกันก็ปล่อยเขาไปนะให้เขาไปจัดการเองซึ่งอันนี้คุณไม่เกี่ยวนะเรามาอยู่เป็น The Sun ไปแล้วนะแล้วก็ถ้ามีความเป็นคู่ twin นะคนประเภทไหนก็แยกยากนะเพราะว่ามีความผูกพันกันนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหนนะเป็นพี่น้องหรือว่าความสัมพันธ์แบบคนพิเศษก็ตามนะถ้าคุณมาอยู่ในวงจรนะของคู่ twin แล้วนะคุณจะมีความรู้สึกผูกพันและตัดยากนะก็ไม่มีใครแทนได้นะเพราะว่าคู่ twin จะมีแค่1 ต่อ 1เท่านั้นนะไม่มี twin flame 2คนนะมีคนเดียวเท่านั้นนะถ้าคุณเจอแล้วก็เช็คนะคนนั้นเท่านั้นนะมีอยู่คนเดียวนะบนโลกที่จะมาเป็นคู่ twin ได้นะซึ่งอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ก็ได้นะคู่ twin แต่บางคู่ก็เป็นเนื้อคู่ไปเลยนะรวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ